สารอาหารหลักหรือกลุ่ม macronutrient นะครับมีผลอย่างไรกับฮอร์โมนในระบบทางเดินอาหารหรือ gut hormone ครับวันนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะครับเวลาที่เรากินอาหารเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันนะครับอาหารในกลุ่มเหล่านี้จะมีผลกับฮอร์โมนในระบบทางเดินอาหารของเรานะครับเริ่มจากที่เรากินคาร์โบไฮเดรตครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเส้นแป้งหรือกลุ่มน้ำตาลนะครับเขาจะลดฮอร์โมนหิวตัวที่ชื่อเกรลินนะครับจะลดได้นิดนึงนะครับในขณะเดียวกันก็จะไปกระตุ้นฮอร์โมนอิ่มครับไม่ว่าจะเป็น จี แอล พี วัน เนาะชื่อนี้เราคุ้นกันดีนะครับรวมถึงฮอร์โมนเปปไทด์ วาย วาย อีกด้วยนะครับให้มีระดับขึ้นมานิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากซะทีเดียวนะครับถัดมาก็คืออาหารประเภทไขมันครับหรือว่า fat นั่นเองอาหารประเภท fat จะลดฮอร์โมนหิวหรือว่าเกรลินได้บ้างเล็กน้อยนะครับแต่บทบาทสำคัญที่เวลาเรากิน fat เนาะแล้วรู้สึกอิ่มนานขึ้นก็คือเขาจะไปกระตุ้นฮอร์โมนอิ่มตัวที่ชื่อเปปไทด์ วาย วาย นั่นเองครับ จี แอล พี วัน ก็อาจจะขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ตัวสำคัญวันนี้ที่อยากจะเน้นย้ำก็คือโปรตีนนั่นเองครับโปรตีนเป็นสารอาหาร macronutrient หลักเลยครับที่เพิ่มฮอร์โมนอิ่มให้มากขึ้นนั่นก็คือเจ้า จี แอล พี วัน นะครับรวมถึงเปปไทด์ วาย วาย แล้วยังลดฮอร์โมนหิวหรือว่าเกรลินอีกด้วยครับเพราะฉะนั้นใครที่วางแผนในการกินเนาะเพื่อที่จะลดน้ำหนักปรับระบบเผาผลาญให้เพิ่มโปรตีนนะครับแล้วค่อยๆเพิ่มไขมันดีแล้วก็ลด carb นะครับ